เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 8 ตำรวจภูธรคีรีรัฐนิคมพร้อมกับแพทย์เข้าชันสูตรพลิกศพนางสาวพนิดานินนิยมภรรยาดาบตำรวจอรรถพรวิเชียรซึ่งเสียชีวิตอยู่บนที่นอนภายในห้องพักของรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีจากการชันสูตรพลิกศพพบบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่บริเวณใต้ตาซ้าย1นัดศพเริ่มส่งกลิ่นเหม็นคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ2วันและยังพบปลอกกระสุนปืนขนาด9 มม.ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ1ปลอกตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานจากการสอบถามบุคคลแวดล้อมทราบว่าดาบตำรวจอรรถพรได้มาเปิดห้องพักไว้3คืนตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมาและวันที่ 8 เมษายนก็มาเปิดห้องพักเพิ่มอีก1ห้องจนมาเห็นในข่าวก็รู้ว่าเป็นดาบตำรวจอรรถพรจากนั้นตำรวจก็ได้แกะรอยตามมาจนเจอรถจึงได้ไปเปิดห้องให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบแล้วก็พบศพของหญิงคนดังกล่าวนอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้อง ขณะที่เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 8 พร้อมชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้าตรวจสอบรถยนต์เก๋งซึ่งจอดอยู่ภายในวัดไกรสอนเขตารามตำบลเขาพังอำเภอบ้านตาขุนที่เป็นของดาบตำรวจอรรถพรและพวกซึ่งใช้เป็นยานพาหนะเข้าไปก่อเหตุยิงนายธรรมรงค์นินนิยมซึ่งเป็นพ่อตาของดาบตำรวจอรรถพรที่บ้านพักของนายธรรมรงค์จนเกิดการดวลปืนกันขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิต4คน จากการตรวจสอบพบศพนายอรรถพรวิเชียรซึ่งเป็นลูกชายของดาบตำรวจอรรถพรเสียชีวิตอยู่บริเวณที่นั่งด้านข้างคนขับมีรอยกระสุนที่ศีรษะ จากการสอบสวนของตำรวจทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุที่ใช้อาวุธสงครามยิงดวลกับนายธรรมรงค์โดยจุดที่พบรถยนต์คันดังกล่าวก็ห่างจากบ้านนายธรรมรงค์ซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุดวลปืนกันในพื้นที่หมู่ที่ 8 ตำบลกระเป๋าอำเภอคีรีรัฐนิคมประมาณ 17 กิโลเมตร ตำรวจสันนิษฐานว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุได้ขับรถคันดังกล่าวหลบหนีมาแต่เกรงว่าจะถูกสกัด จึงจอดทิ้งเอาไว้ค่ะเบื้องต้นคาดว่าในวันเกิดเหตุนายอรรถพลคาดว่าจะมาร่วมก่อเหตุด้วยแล้วก็หลบหนีมาพร้อมกันก่อนที่จะมาพบเป็นศพดังกล่าว สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมาโดยตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันจนมีผู้เสียชีวิต 4 คนก็คือนายธรรมรงค์นินนิยมเจ้าของบ้านเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนางนิลทิพย์ ปานคเชนภรรยาของนายธรรมรงค์นายพรศักดิ์เพชรชูเพื่อนนายธรรมรงค์ที่มาทำธุระและอีกคนก็คือนายวัดวิเชียรหนึ่งในกลุ่มผู้ที่เข้ามาก่อเหตุซึ่งเป็นพี่ชายของดาบตำรวจอรรถพรก่อนที่จะหลบหนีและตำรวจก็พบศพนางสาวพนิดาภรรยาใหม่กับนายอรรถพลลูกชายดาบตำรวจอรรถพรเพิ่ม สำหรับปมการก่อเหตุนะคะทราบว่าดาบตำรวจอรรถพรซึ่งเป็นพ่อม่ายได้มาคบหากับนางสาวพนิดาบุตรสาวคนเดียวของนายธรรมรงค์ที่เพิ่งเลิกลากับสามีเก่าเมื่อปีที่ผ่านมาแต่นายธรรมรงค์เกรงว่าจะเกิดปัญหาตามมาจึงพยายามกีดกันค่ะทำให้ดาบตำรวจอรรถพรพาพรรคพวกมาเจรจาแต่ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้จึงได้เกิดเหตุยิงต่อสู้กัน มีรายงานว่าบ่ายวันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะลงพื้นที่ติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองค่ะเพราะว่าคดีนี้นอกจากเป็นคดีสะเทือนขวัญมีผู้เสียชีวิตถึง6ศพแล้วผู้ก่อเหตุนั้นยังเป็นตำรวจที่หลบหนีไปพร้อมกับอาวุธสงครามค่ะ